นี่ก็เป็นโมบัดหนึ่งนะทุกคนที่ขาเจ้ามาจะิบานเอื่นบอ่อยเขาเจะมาตัดยางนะตอนนี้ขาเจ้ากับผมเมื่อผบอหลังจากปิดหน้าย,อยางขาเจ้าก็เมื่อแล้วบางคนก็อยู่ตัดยางตัดยางปั่นอะไรนี่คนว,ว้าวฮอเบิงมันอาจจะเป็นแต่ยานแต่มันบม่ได้เป็นแต่ยานนะทุกคนเป็นแต่ยูนี่นทุกคนมีใหฟ้าฟ้า